ครับ อยากถามว่าพี่นกไปทำมาเยอะแยะเคสมากมาย มีเคสอะไรบ้างที่พี่นกประทับใจแล้วเห็นก่อนใช้หลังใช้นี่ชัดเจนมากเล่าสู่ฟังก่อนนะประมาณสัก2
อืม
นาทีครับพี่นกครับเชิญครับ
เคสประทับใจนะคะ ก็มีเยอะอยู่นะคะเรื่องที่ได้ทำคลิปออกไปส่วนใหญ่และลูกค้านะคะลูกค้าจะไม่ได้อนุญาตให้เราได้ถ่ายภาพเพื่อทำคลิปนะคะจะมีลูกค้ากลุ่มน้อยมากที่เราจะทำคลิปได้นะคะที่ขึ้นไป ก็เคยพูดแต่ที่ฉันประทับใจตรงนี้ก็คือเคสของท่านอาจารย์อุดมทองปาน ท่านอาจารย์อุดมทองปานนะคะท่านเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายคือมะเร็งกระดูกท่านนั่งไม่ได้เลยค่ะท่านจะต้องนอนตลอดนะคะท่านคือเป็นระยะสุดท้ายนะคะ แต่ทำไมดิฉันถึงจะพูดจริงๆณตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปได้น่าจะครึ่งเดือนแล้วนะคะ ท่านมาเจอผลิตภัณฑ์ของเรานะคะตอนนั้นคือท่านเป็นระยะสุดท้ายน้องสาวท่านเข้ามารับผลิตภัณฑ์โดยการปิดซุปเปอร์ไปเลยนะคะ วันแรกที่ท่านทานดิฉันก็จัดให้ท่านไปเป็นสเต็มเซลล์กับโคลโรฟิลค่ะ ท่านทานได้ก็บอกว่าวันนั้นจัดให้ด้วยอายุของท่านนะคะท่านเป็นข้าราชการบำนาญเกษียณอายุ70กว่าปีให้ท่านทานสเต็มเซลล์อยู่ที่3เวลาเช้าของวันเย็นแล้วก็โคลโรฟิลค่ะ พอวันคุยกับภรรยาของท่านนะคะพอวันรุ่งขึ้นภรรยาของท่านก็โทรไปหาดิฉันตอนนั้น ที่ทำงานประจำของดิฉันจะอยู่ห่างจากในตัวจังหวัด36กิโลนะคะดิฉันทำงานที่หัวตะพานภรรยาท่านบอกว่า เป็นอะไรเนี่ยเหงื่อท่านเหงื่อท่วมตัวแล้วก็ขับถ่ายออกมาน่ะจะเหม็นมากอย่างเงี้ยค่ะท่านบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ยนกให้เข้ามาหาเดี๋ยวนี้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะดิฉันเลยบอกว่าดิฉันทำงานอยู่เดี๋ยว 5 โมงเย็นนะคะดิฉันจะรีบเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ พอเลิกงานดิฉันก็รีบไปหาท่านก็บอกว่ามันไม่เป็นไรหรอกค่ะตรงนี้มันน่าจะเป็นการปรับนะคะ ให้ทานอย่างที่ดิฉันบอกเลยดิฉันก็ไปให้ความมั่นใจกับลูกค้านะคะท่านก็ทานท่านบอกว่าเป็นติดต่อกันอยู่ที่4วันกินตัวนะคะออกมาเหม็นมากเลยนะคะแล้วก็หายไม่เป็นอะไรท่านก็ทานไปเสร็จแล้วทีนี้ท่านทานผลิตภัณฑ์เราได้น่าจะเดือนกว่าเนี่ยแหละค่ะ ภรรยาท่านก็โทรมาสั่งอีก1ซุปเปอร์นะคะ วันที่ดิฉันเอาผลิตภัณฑ์ไปให้นะคะท่านก็นอนอยู่ข้างในดิฉันไปไหว้ท่านท่านก็มองหน้าดิฉันเฉยๆท่านก็ไม่ตอบรับไม่อะไรภรรยาก็เลยให้ดิฉันออกมานั่งคุยกับภรรยาท่านที่ข้างนอกภรรยาท่านพูดกับดิฉันว่า เสียใจเรื่องหนึ่งก็คือว่าทำไมถึงได้เจอผลิตภัณฑ์ของเราช้าท่านพูดอย่างเงี้ยนะคะภรรยาท่าน พี่เนี่ยจะเอาให้ท่านอาจารย์ทานจนถึงวันสุดท้ายวินาทีสุดท้ายเพราะอะไรหนูรู้ไหมเขาบอกนะคะเพราะว่า ไป คือ ผลิตภัณฑ์ของเราจะควบคู่กับการรักษาทางการแพทย์นะคะท่านบอกว่าไปคีโมอย่างเงี้ยค่ะ ท่านไม่เหนื่อยผิวพรรณท่านจะต่างจาก ของเคสของคนป่วยที่เป็นมะเร็งที่ไปร่วมรักษาเหมือนกันกับท่านนะคะผิวพรรณจะต่างท่านหลับสนิทท่านไม่ปวดไม่ทรมานค่ะแล้วก็ ค่าทุกอย่างท่านดีนะคะไม่ว่าค่าเลือดค่ามะเร็งดีขึ้นแต่ว่าร่างกายท่านต้านไม่ไหวนะคะ มันเป็นระยะสุดท้ายภรรยาท่านก็ได้แต่บอกว่า พี่น่าจะเจอเราเร็วกว่านี้นะอะไรประมาณนี้ค่ะ ท่านทานผลิตภัณฑ์ชุดที่2ของซูเปอร์ชุดที่2ที่เอาไปนะคะอยู่แค่4วันท่านก็เสียชีวิตค่ะ ดิฉันก็ภูมิใจในเคสนี้นะคะว่าที่ขนาดว่าแบบภรรยาของเขารู้ว่าสามีเขาจะไม่รอดแต่ว่าเขายังรับผลิตภัณฑ์ออกเพิ่มขึ้นอีกเพราะเขาเห็นว่าผิวพรรณก็มันไม่ทรมานนะคะไม่เจ็บปวดท่านดูเป็นคนป่วยที่ต่างจากคำว่ามะเร็งระยะสุดท้าย นะคะในความแตกต่างอย่างเงี้ยค่ะดิฉันก็ประทับใจมากประทับใจมากเหมือนกันค่ะ